สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมาค่ะมื้อนี้ปางจะพามาเก็บเห็ด อ่ำ ก่อเห็ดน้ำหมาก เห็ดลมเนาะค่ะเนาะ เห็ดก่อและเห็ดน้ำหมาก เห็ดลมปางเห็นมันขึ้นอยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ น่ะเห็นบ่คะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเห็ดดินเนาะค่ะเห็ดดิน นี่คือเห็ดลมค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดลม เนี่ยค่ะกำลังออกเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดลม อันนี้ดอกน้อยๆนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกน้อยๆ โอ้ย อืมเพิ่น เพิ่นทันขึ้นแฮง อีกนี่ดอกหนึ่งนะคะนะพี่น้องค่ะ อันนี้มันเห็ดหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดดินคือกันล่ะนี่ โอ้ย เห็ดน้ำหมากก็หลายๆค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอา เนี่ยค่ะ เรียงรายเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ เนี่ย เรียงรายเลยได้พี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เนี่ย เรียงรายเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว้า หน้าบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สนามหญ้านี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่งเอา ดอกนี่ตาเสียดาย ดอกนี่ตาเสียดาย เบิ่ง โอ้ย อะ เอาที่เพิ่น เอาที่เพิ่นนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปางจะเก็บนะคะเนาะ เดี๋ยวปางขอเก็บแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย โอ้ย พี่น้องค่ะ เกือบบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ เกือบเท่า เนี่ยค่ะพี่น้อง ดอกนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ตุ่มๆ แงะแงะแงะตุ่มๆค่ะ เห็นบ่ เนี่ย ดอกน้อยๆกำลังออกค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย แดงๆ เห็นบ่ แดงๆนี่เห็นบ่คะพี่น้อง โอ้ย เนี่ยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอาหน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ย่างต่อย่างต่อย่างต่อ แต่เสียดายดอกนี่ค่ะพี่น้อง เสียดายดอกนี่เฒ่า อืม เก็บเก็บค่ะพี่น้อง เก็บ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  ดอกงามๆเลยเห็นบ่ ตะขาโบโหจั่งซี้กินได้อีแม่วะ เห็นบ่ ดอกน้อยๆก็ทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ จุ่มเดียว จุ่มเดียวดอกน้อยหนึ่ง ดอกน้อยสองค่ะพี่น้องเห็นบ่ ลูกมัน โอ้ย ใส่กระแป๋ง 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 ใส่กระแป๋งค่ะพี่น้อง โอ้ย งามหลาย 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 งามหลายพี่น้องค่ะ หลังฝนตก เห็ดกะเปียกชื้นแฉะ เอาค่ะเนาะ เห็นบ่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไป ย่างต่อ ย่างต่อ ย่างไปพูนค่ะ ป่าพู้นเนาะ
What kind of mushroom is that?
เห็ดลมค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกบ่ค่อยงาม เพราะว่ามัน อ่า อยู่ในสนามหญ้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ มันเลยดอกบ่ค่อยงาม เห็นบ่ มันเลยดอกบ่ค่อยงามค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ มันอยู่ในหน้าบ้านนี่ค่ะ ในสนามหญ้านี่ค่ะ มันเลยบ่ค่อยงาม เข้าป่าจอบเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ได้หาเบิ่งแต่เห็ดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหน่อไม้บ่มีกอ บ่ได้ออกหน่อแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นเซาออกหน่อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้บ่มีกอก็เบิดฤดูกาลแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เห็ดล่มข่อยพี่น้องค่ะ บ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ แมงผัดมาเจาะกินก่อนแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดล่มข่อยพี่น้อง เนี่ยค่ะ แมงเจาะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แมงเจาะก่อน เลยบ่ได้ใหญ่ซ้ำ ว่าจะให้เพิ่นดอกใหญ่จักหน่อย อ่า โอ้ยพี่น้องค่ะ ดอกน้อยๆดอกค่ะนี่เห็นบ่คะ
Hey. Hey, Mister Tree Frog.
ดอกน้อย
Ah, got him.
ๆ น้องณลินได้เขียดค่ะพี่น้องค่ะ นางได้เขียด ไปย่างต่อจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก่อนฝนจะมาแห้งค่ะ ฝนตกค่ะมื้อนี้ ฝนตก
His name is Sticky.
โอเค สติ๊กกี้ เพิ่นซื้อ ซื้อเขียด ตั้งชื่อให้เขียดเพิ่น
Stay warm.
ตั้งชื่อให้เขียดเพิ่นขาเหนียวนะ โอ้ย ณลินก็ได้ ขำๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะป่าเห็ด ปางจะพาจอบแต่ข้างนอกเลยเนาะค่ะเนาะปางบ่เข้าไปเพราะว่า ฝนมันตก ฝนจะตกมาเดี๋ยวปางจะแล่นออกจากป่าบ่ทันค่ะพี่น้องปางก็เลยมาจอบ จอบแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่า หม่องหน่อไม้บ่มีกอเนาะค่ะเนาะบ่ได้อัปเดตหน่อไม้บ่มีกอโดนแล้วเพราะว่า เพิ่นบ่ออกหน่ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า เบิดฤดูกาลค่ะพี่น้อง เบิ่งเขียด เขียดทางอเมริกาเขียดเต้นย้อยๆค่ะ น้องณลินชอบจับเล่น
No,
โอเค
Maybe you're hungry. Are you hungry, guys?
เก็บ เลยค่ะ ดอกน้อยๆบ่ค่อยงามเลยค่ะเหี่ยวถิ่มไป
You're hungry.
โอ้ยเนาะพี่น้องมามา
Okay.
บ่ทันแมงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเอาดอกน้อยๆดอกน้อยๆบ่ทันแมง
You gotta go cut. Hi. Frog got a cut.
เห็นบ่ค่ะออกมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าน้อยแฮงค่ะพี่น้องค่ะ
Cut.
น้อยแฮง น้อยแฮงก็เก็บเนาะพี่น้องโอ้ย
Find,
น้อยแฮงก็เก็บ
find, find. Oh, okay, this is not a tree frog.
อ่าฮะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ
Playing Jungle Gym. Okay?
เนี่ย
No?
บ่ทันแมงค่ะพี่น้องค่ะเห็ดเห็นบ่ค่ะ
Mm-hmm.
มีแต่บ่ทันแมงค่ะพี่น้องปางว่าแล้วบ่ทันแมงอันนี้ก็ ดอกนี่เอาไว้เพิ่นใหญ่ก็แล้วกัน โอ้ย
He is staying warm.
เย็ดเรียบ ดี
He's staying warm so he can survive.
อือฮึ
But
ปางเห็นอยู่นี่ดอกหนึ่ง
um,
พาหมุนปลา
I'm protecting him from all the birds.
อ๋อ good darling.
You're nice and warm now. Not like worried if I'm alone.
ปางก็สิพาเก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่น้องค่ะ บ่ค่ะ
Hold on.
เห็นบ่ค่ะสองสามดอกอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
I know. You are eating bugs and you're an ant.
เนี่ยค่ะ โอ้ย เนี่ย
My ant did it.
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
What are you doing?
จุ่มนี่ปางจะบ่เก็บเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะเอาไว้ถ้ามาเก็บงวดหน้าเนาะค่ะเนาะ
You don't like a little bit? Just a little bit
พุ่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ
of water
นะ
to drink.
สี่ดอกนำกันค่ะพี่น้อง
Okay,
เอาไว้
You're like a baby. Are you
เอาไว้ถ้ามาเก็บ
Are you a baby or not?
มื้ออื่นเช้าเนาะ ค่ะเนาะเอาไว้ถ้ามาเก็บมื้ออื่นเช้าเห็นบ่
That says, I think you're not a baby.
โอ้ยกำลังงามเลยเห็ด ดอกน้อยหน่อยค่ะพี่น้องเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากเนาะค่ะเนาะ นะผสมผสานกันไปเห็ด พาเก็บแต่เห็ดนี่ละงวดนี้หน่อไม้บ่มีกอกะบ่ใครขึ้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ไม่บ่มีก็เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก ดอกน้อยๆดอกนี้แมงกินไปแล้วค่ะพี่น้องเหลือแต่ขาเหลือแต่ขาเหลือแต่ขาโอ้ยพี่น้องค่ะดอกน้อยแฮงเห็นบ่คะเฒ่าค่ะพี่น้องบ่ค่อยงามน่ะบ่ค่อยงามเอาไว้นี่ล่ะแม่ตุ่มๆเลยดอกนี่ตุ่มๆน้อยๆฮะกระแปงตุ่มๆน้อยๆอันนี้เครื่องไซจะเป็นเห็ดไส้เดือนเนาะค่ะเนาะเห็ดไส้เดือน แต่ว่าเห็ดจำพวกเนี่ยปางบ่รู้ค่ะ เนี่ยปางบ่รู้ว่าเป็นเห็ดหยังเนาะหรือว่าเป็นเห็ดดินเห็ดแทดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเนี่ยปางบ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะคล้ายๆเห็ดดินคล้ายๆเห็ดดินเห็ดแทดบ้านเฮาค่ะพี่น้องเห็ดหัวหญ้าประมาณนี้ปางก็จะเอาไว้นี่ล่ะปางจะบ่เก็บเพิ่นปางได้เดินออกจากป่ามาแล้วได้พี่น้องปางก็เก็บตามสนามหญ้าหน้าบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะปางก็เก็บตามสนามหญ้านี่แหละค่ะพี่น้องสนามหญ้าบริเวณบ้านๆนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะมันก็ออกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องเห็นบ่คะแต่ว่าบ่ทันแมงค่ะแมงกินก่อนค่ะประมาณนี้ค่ะปางก็บ่ทันได้พาเข้าป่าไปเก็บอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะป่าเห็ดผึ้งที่อ่ามีเห็ดหลายๆนะเนาะปางบ่ทันได้เข้าไปปางก็เดินหาแต่รอบๆป่าบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะย่างกลับไปกลับมาต้องจ้องดีๆค่ะมันอยู่ใต้หญ้าเนาะค่ะเนาะมันอยู่ใต้กอหญ้านี่ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ใต้กอหญ้านี่เห็นบ่คะดอกบ่ค่อยงามดอกบ่ค่อยงามอืมขาเอาไว้นี่ล่ะเนาะเฒ่าค่ะดอกนี้ค่ะเฒ่าดอกนี้ยังทันเฒ่าค่ะพี่น้องค่ะเก็บได้เห็นบ่งามเลยแล้วก็เนี่ยค่ะถัดมาเนาะค่ะเนาะทันเฒ่าค่ะพี่น้องเห็ดดินนี่เป็นเห็ดดินเห็นบ่เห็ดดินหรือเห็ดถ่านประมาณนี้เห็ดถ่านดินเห็ดถ่านเห็ดน้ำหมากเนาะรอบๆสนามบ้านนี่ลีเด้อพี่น้องค่ะป่ะจอบต่อจอบต่อตัวนี้อาจจะเป็นเห็ดยาหรือเห็ดลิ้นจือปางต้องไปเบิ่งในหนังสืออีกทีเนาะค่ะเนาะมันเกิดตามหมอดบ่ค่ะ เอาใส่กระแป๋งกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย นะคะ เห็ดเต็มกำมือเห็ดดิน ปางเอากระแป๋งไว้วางไว้ทางพุ่นปางบ่ได้ถือกระแป๋งมานำ ปางวางกระแป๋งไว้อยู่ทางนั้น อืม เห็ดเผิ่งค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เห็ดปาง เห็ดเผิ่ง น่ะดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยคือเห็ดผึ้งหยังน้อนี่เนาะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหยังน้อนี่เนาะพี่น้อง โอ้ย เพิ่งเอาเดี๋ยวปางจะเก็บเนาะค่ะนะ โอ้ยอันนี้เดี๋ยวปางจะเอาไปเบิ่งในหนังสือเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย ท้องๆจะออกสีอ่ำม่วงๆแม่นบ่คะพี่น้องเนี่ย ขนาดแบบนี้เลย เห็นบ่ เฮ็ดหยัง มันเห็ดอันนั้นบ่ฮะ ขอนสนแม่นบ่ ไปย่างต่อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวปางจะพาเดิน เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเป็นเห็ดน้ำหมากเห็ดหยังไปจั่งซั้น เห็ดปางก็เต็มกำมือเลยพี่น้องเห็นบ่ เก็บไปเรื่อยๆเห็นบ่เต็มกำมือเลยดอกงามๆ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า คลิปเก็บเห็ดหน้าบ้าน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะพาเขาไป เก็บในป่าเห็ดของแท้เนาะค่ะบ่แม่นหน้าบ้านค่ะอันนี้หน้าบ้านนี่เลยค่ะสนามหญ้าตามรอบๆบ้านนี่แหละค่ะไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบายค่ะ